มาพบกันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับ ประจำวันพุธที่หนึ่งมีนาคมนะครับสำหรับฮั่งเส็งเช้าวิ่งบนรุ่นล่างหนึ่งเด้งบนล่างนะครับ ก็เสียดายเนาะหนึ่งเก้ามาแต่ไม่เอาตัวอื่นมาด้วยมาได้หนึ่งกับเก้า มาได้เก้ากับหนึ่งแต่ถ้าใครลากหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งน่าจะแตกนะครับ ก็ต้องขออภัยที่เจาะไม่มาครับนะครับ ลุ้นกันต่อบ่ายครับ ผมทันตัวเปิดที่บวกครับ แปดเก้าแปดศูนย์สี่ครับ แปดเก้าแปดศูนย์สี่ เด่นบ่ายที่จับได้ชอบสี่ครับ วิ่งบนรุ่นล่างสี่ครับเนาะชอบสี่ครับ ชอบแล้วเขาจะชอบตามผมหรือเปล่า อันเนี้ยบ่ายสองโมงบ่ายสามโมงเก้านาทีรู้ครับ เด่นสุดสี่ครับสามคู่ที่ผมเล็งไว้ก็จะมี สี่สี่ห้าศูนย์ แปดสี่เก้าศูนย์ เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ มัดห้าเข้าไปครับร้อยมัดห้าเข้าไปครับ ห้าสี่สี่ห้าห้าสี่ห้าแปดสี่ห้าเก้าสี่ ห้าห้าศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเก้าศูนย์นะครับ สำหรับฮั่งเส็งบ่ายได้ประมาณนี้นะครับ บ่ายสามโมงค้างนะครับบ่ายสามโมงเก้านาทีดีดนะครับ ก็เดี๋ยวเจอที่หุ้นดึกนะครับเมื่อคืนหุ้นดึก หุ้นดึกรัสเซีย รัสเซียเด่นมารัสเซียเด่นมาเยอรมันเด่นมา อังกฤษไม่มานะครับ ดาวโจนส์เด่นมา เจอที่หุ้นดึกครับ